มารีตอบชัดหลังกันส่งข้อความยินดีแข่งรถบอกแฟนเก่าบางคนไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนกลายเป็นประเด็นให้แฟนๆได้จับตาอีกครั้งหลังจากที่นักร้องนักแสดงหนุ่มกันนภัทรได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตนนั้นได้ส่งข้อความไปยินดีกับอดีตคนรักอย่างสาวมารีเบนเนอร์หลังอีกฝ่ายลงแข่งรถและได้รางวัลแต่ฝ่ายหญิงกลับเปิดอ่านแล้วไม่ตอบงานนี้สาวมารีได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องดังกล่าวผ่านรายการชื่อดังว่าตนได้อ่านข้อความแล้วส่วนตัวก็ไม่ได้บล็อกก็อ่านอยู่แต่ไม่รู้จะตอบอะไรจริงๆก็ไม่ได้อยากเข้าไปอ่านแต่เห็นมันขึ้นแจ้งเตือนเป็นสีแดงๆก็เลยกดเข้าไปทางด้านมดดำเลยถามต่อว่าสมมุติเลิกกับแฟนเก่าแล้วเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้หรือเปล่าสาวมารีก็ตอบกลับไปว่ามันก็จะมีบางคนที่เราน่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้แต่มันก็จะมีคนที่ไม่ได้มีความเป็นเพื่อนตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าก็ไม่จำเป็นถ้าเกิดว่ามีงานละครด้วยกันก็เล่นได้ถ้าให้แสดงก็แสดงได้